ครับสวัสดีครับวันนี้แม่มีแม่มีครอบครัวมานะครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อนะครับเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เครื่องพ่นปุ๋ยใหม่นะครับ ซึ่งก็มีอยู่แล้วแหละแต่เครื่องเก่าก็ชำรุดชุดอ่าชำรุดทรุดโทรมนะใช้ไม่ได้ อ่ามีส่วนที่มันใช้ไม่ได้นะต้องมาซื้อใหม่นะครับเพราะ ใกล้ถึงช่วงเวลาที่ต้องพ่นปุ๋ยหว่านปุ๋ยแล้วก็ตัดข้าวนะครับเครื่องตัดหญ้าอันเก่าก็ยังใช้ได้แต่ มันไม่เพียงพอนะครับต้องมาหาเพิ่มแล้วก็ แรงอาจจะ ไม่ดีแล้วนะครับต้องมาเอาไปเพิ่มเพื่อความรวดเร็วนะครับในการใช้งานในการ ทำงานให้ได้ มากขึ้นได้ไวขึ้นนะครับผมโอเคเราไปลุ้นดูตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าร้านนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ ร้านขาย อุปกรณ์การเกษตรนะครับที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีเครื่องพ่นปุ๋ยราคาเท่าไหร่บ้างแล้วก็ มีเครื่องตัดหญ้า แบบไหนบ้างนะครับผม โอเคไปเจอกันครับผม เป็นเครื่องสองจังหวะกับสี่จังหวะนะครับ เราจะมาซื้อเอาตัวไหนสีไหน
มีมีสีเดียว
มีสีเดียวเหรอครับสีแดงสีอะไรมีไหมครับ เพราะเพราะที่บ้านเพราะที่บ้านมีสีนี้แล้วครับ
ถ้าสีแดงมันจะ
เอา
สีแดง
เอานี้
สีแดงต่อยอดมันจะเป็นแป้งอยู่
จะเป็นเครื่องนะครับเครื่องพันห้าร้อยกว่าบาทครับ ก็เป็นแบบนี้ครับไปตัดข้าวนะครับ พอใช้งานได้นะครับก็ใช้งานได้ พี เค ดี Easy Start อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ใช้เอาเป็นตัวนี้นะครับสีเขียวนะครับ ได้เป็นตัวนี้เปลี่ยนใบให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องพ่นปุ๋ยก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ มีสปริงด้านล่างด้วย โอเคเดี๋ยวให้ช่าง ทดสอบทดลองให้ด้วยครับ เปลี่ยนใบให้ด้วยนะครับผม มีหลากหลายยี่ห้อเลย แต่เราเอาไปพอใช้ก่อนไปเปลี่ยนกับสำรองกับอีกเครื่องเดิมที่อยู่ที่บ้าน นี่ช่างลองเครื่องให้ครับโอเคครับ เป็นโฉมใหม่นะเป็นโฉมใหม่ อ่ะ โอเคใช้ได้แล้วแหละ จะทำมีอุปกรณ์ไหมครับ
ตัวนี้ก็ผมมีปัญหาครับตัวนี้ก็ ห่างๆไปเด้อครับเด้อ
อันนี้ก็ใช้งานดีอยู่เนาะ ใช้ใช้งานได้ดีอยู่ครับปกติแต่ขายขายดี
อันนี้ก็ ครับตัวนี้โอเคครับตัวนี้เครื่องแน่นเปี้ยครับ นี่สตาร์ทอันนี้ลงเลยลงกับสตาร์ทเลยครับ
โอเคครับ ครับผม ครับผม นี่ครับซื้อแล้วนะครับ เอาไปขึ้นรถเราแล้ว นี่ครับซื้อมา เพิ่มอีกเครื่องเครื่องพ่นปุ๋ยกับ เครื่องตัดหญ้านะครับนี่ เราได้แล้วเราไปทดลองใช้นะครับว่าจะใช้ดีใช้ แจ่มไหมนะครับ โอเค และนี่ครับก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับที่เอาจะเอามาตัดข้าวนะครับเตรียมจะมาตัดข้าวนะนี่ก็คือ ที่ซื้อมานะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เครื่องเดิมเครื่องเก่าที่ใช้ประจำนะครับก็ตามสภาพครับ พอบางทีเจอ ทำงานหนักๆเข้านะครับตัดข้าวเยอะๆนี่ก็ มีอาการวูบนะครับไม่มีแรงการน็อกกลางอากาศก็บ่อยครับก็ต้องซ่อม ซ่อมแล้วก็ใช้ไปเรื่อยซ่อมใช้ไปเรื่อยๆนะ ซ่อมขณะแบบตัดไปด้วยซ่อมไปด้วยครับมันก็ทำให้แบบ เวลาทำงานตัดข้าวตัดอะไรล่าช้านะครับ นี่ก็ ใช้เป็นสองเครื่องเลยนะครับเป็นสี สีเขียวเหมือนกันนะครับสีเขียวคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยใช้งานก็คงใช้งานเหมือนกันเลยครับไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก นี้ใบ ใช้ใบแบบใบเรียบนะครับคือผมชอบใบเรียบคือมันตัดเข้าเข้า ตัดใบข้าวคือคมตัดคมตัด ตัดไวนะครับแต่ข้อเสียก็คือ ใบข้าวจะไม่แตกกระจุยกระจายนะครับ ก็ต้องถ้าแบบใบยาวมากก็ก็ต้องเก็บนะ แต่ถ้าแบบ ใบไม่ยาวมากก็ปล่อยๆไปเป็นปุ๋ยในน้ำไปเลยนะครับนี่ อันนี้ใบซื้อเพิ่มนะครับจริงๆใบแถมก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ใบสั้นกว่านี้ นะใบแถมจะเป็นใบ ใบทรงเหลี่ยมๆแบบนี้แต่เป็นสั้นกว่านี้ประมาณสิบสี่นิ้วไซส์สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่ฮะ ตัวนี้เป็นไซส์ นี่ใบละร้อยนะซื้อที่ร้านเขาเลยร้านที่ เขาขายเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ไม่ไม่ใช้ตัวแถมนะซื้อตัวนี้ เป็นใบแบบ สิบหกคูณสิบหกนะ ใบเรียวเล็ก เอาใช้เป็นสองเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะมีเล็กได้ความที่เบากว่าเพราะมันใบเล็กนะครับ แต่ก็จะมีความวืดๆหน่อย หน้าหน้าหมุนเนี่ยมันจะวืดๆแต่ไม่ถึงกับสิบแปดนะสิบแปดมันจะวืดยี่สิบยี่สิบยี่สิบสองจะวืดๆเลย เวลาตัด แรงๆเนี่ย นี่สักสิบหกผมว่ากำลังพอดี ไม่ใช้สิบหก หน้ากว้างนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรอดู ตัดข้าวการตัดข้าวอีกทีนะครับนี่ก็เตรียมใส่รถ ซาเล้งไปแล้วเตรียมไปตัดข้าวโอเคครับตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่หน้างานแล้วครับหน้างานหน้า หน้านาข้าวแล้วนะครับนี่ที่นาที่จะ มาตัดเป็นนาแรกของปีนี้นะครับนี่นาข้าวที่ มีทั้งต้นหญ้าต้นสนต้นหญ้าดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยครับนี่ นี่จะตัดนานี้ก่อนนะแล้วก็อีกนาด้านบนนู้นเดี๋ยวจะตัด แต่นี้ก็ ถือโอกาสมาทดสอบเครื่องตัดหญ้าตัดเอามาตัดข้าว นะ น้ำมันไว้เปิดก่อนเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว เออ เอาน้ำมันลงหน่อย เอาลุยครับ ก็สรุปนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับราคา ตัวพันห้าเก้าสิบกับตัวเดิมนะครับตัวนี้ตัวเดิมตัวเดิมตัวเก่านะครับ ความแตกต่างที่ได้ทดลองใช้จริงๆแล้วนะครับก็คือ เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้จะเบานะครับเบา เหมาะมากเหมาะกับผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้ชายตัวเล็กหรือว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเนี้ย จะเหมาะเพราะว่าตัวที่จับตรงนี้ครับ จะแคบและจะเล็กจะสั้นกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเก่าจะใหญ่กว่าจะกว้างอ่า มุมในการ ถือจับจะกว้างกว่าแล้วก็ ความหนักอ่าแล้วก็ความแรงเออความแรงด้วยนะครับความแรงเท่าที่ผมลองใช้แล้วเอาตรงๆก็คือตัวเก่านี้แรงดีกว่านะครับ มีน้ำหนักแล้วก็นิ่งกว่าทีนี้จะเบาแล้วก็ แรงจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเท่าเครื่องเก่านะครับ อืมแล้วก็ความร้อนก็ขึ้นไวกว่านะครับ อันนี้ก็ รีวิวตามการใช้งานจริงๆนะครับใครจะหาใช้ก็เหมาะกับ อ่าคุณผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับหรือผู้ชายตัวเล็กๆนะครับ น่าจะถนัดน่าจะเหมาะนะครับ แต่ใช้งานแบบหนักๆแบบ ตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่เหมาะครับเพราะไม่ถนัดผมลองแล้วคือ เหนื่อยครับวงจับนี่ก็ แคบเกินไปใช้นานๆก็ ไม่ไม่ไม่ถนัด นะอึดอัด ก็ประมาณนี้ครับโอเคยังไงถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย